สวัสดีครับพี่น้องพอเลาะเล่นกินข้าวครับผมมาทานพี่น้องมื้อนี้นะครับนี่ตะไลสามหุนยำมื้อเลี้ยงนะครับ มื้อนี้บ้านเฮาฝนตกนะครับพี่น้องฝนตกสิ่งที่เฮาจะหากินนะครับนี่พี่น้องเตรียม ถุงแยงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เลาะเล่นกินจะนำเสนอการ ไต้เขียดบรรยากาศอีสานบ้านเฮาแบบแต่กี้แต่ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เลาะเล่นกินจะมาประยุกต์แบบว่า ไต้แบบสมัย ปัจจุบันนี่กับสมัยอดีตนะครับอดีตนี่คือยางเด้พี่น้องยางน้ำทงนะครับแต่ปัจจุบันขี่รถไต่น้ำนะครับโอเคครับผมมาบอกหลายยายห่างพี่น้องไปทงหน้าน้ำกันพ่อมองจุดเขาจังจุดนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเดินทางครับผมว่าจะได้เขียดบอมื้อนี้นะครับลุ้นน้ำกันพี่น้องมาทานครับผมไปเลยนี่ครับพี่น้องอุปกรณ์ผม มาทานนี่ <laughs> ไปน้ำกันครับผม เขียดโม่อยู่ไหน ฉันจะไปพบเธอ เห็นแล้วเตรียม ปับมันสุดยอดที่น้ำผมพี่น้องไม่ต้องลง นี่ครับผม เห็นไหมครับ มาทานพี่น้องนี่ นี่ครับไปเรื่อยๆชมบรรยากาศ มาทานมาทานรถล่มคู่บาน ปึ๊บ น่ะงับนี่พี่น้องสูตรมันนี่ นี่ครับนี่ มาทานนี่ เป็นไงครับง่ายป่ะครับตากล้อง
ง่ายครับง่าย
นี่ครับผมนี่
มาตรฐานเลยโดน
ไปเรื่อยพี่น้องเอาซ้ำพวกกินนะครับ หันมันที่ได้วะ ผู้เฒ่ามันบ่ให้ท่วงได้เวลาหากิน นี่ครับตัวนึงครับผม เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับตากล้อง โอ้ย
โอ้ย
มาทานนี่ครับ ฝึกให้สไปนะครับตากล้องเฮาเนาะเพิ่นบ่เคยนี่พี่น้องอู้ยบักเอบเลยนี่ เห็นบ่ครับ บักเอบเลยครับผมนี่ เป็นไงครับพี่น้องมาทาน แต่ฝีมือ แดง
แน่นอนนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะเก็บ2 บาท โอ้บ่ทันเนาะตัวนี้ตัวน้อย บ่เอาตัวใหญ่สิออก นี่ครับเป็นการคูบของเลาะเล่นกินแบบบ่จอดรถนะครับพี่น้อง บ่มีหมูเลยครับนี่สวยงาม เอาพี่น้องจอดซื้อแนวโดมนะครับ ว่าสิไปใต้เขียดมื้อนี้โอ้ยมาพอสร้างไว้บาน
โอ้ย
มาทานอยู่บ่
มาตรฐานครับลูกพี่
สมทรงก็มาครับพี่
โอ้
อุญูอาญาอยู่จักอาบบ่อาบน้ำมื้อนี้
โอ้
มือ
อาบอยู่ลูกพี่
เดี๋ยวนะครับ ตากล้องเฮาเจอของแล้วมื้อนี้
โอ้ เขียดครับเขียดเขียด กินน้ำก่อนก็แห้ง
บ่ไปนำบ่
เสร็จแล้วพี่
ใต้เขียดตัว
ไปกับไปแล้วเนาะ
<laughs> ขี่รถไต่เราเด้
โอ้ ไหว
ฮะ
เอาไปเฮ็ดจังไหนนี่พี่
เอาไปแจมเอาไปแจม
โอ้โห
หอดโคกก่อน
จุดตะไลไล่เขียด
<laughs> เอาไหมเอาไหม
จุดตะไลไล่เขียด
มาทานหมกับบานนี่
อะไรแห้ง
เอา ไปนะครับไปนะครับ
ครับมาตรฐานครับ
นั่น ไปครับผมพี่น้องเดินทางต่อนะครับ แต่ปัญหาเราเพื่อเกียรติ พอได้กิน ครับผม ปั๊บ นี่พี่น้อง มันเป็นสูตรเด็ดของเลาะเล่นกินเราได้ครับนี่พี่น้อง อย่าไปย่างเห็นเมื่อยครับน้องแม่น่า ปึ๊บ ขอเขียนได้ด้วยพ่อใหญ่สมชาย น่าเล่าให้แล้วครับ เต้น นี่ครับคุณของของวัดพี่น้อง นี่ครับเสียเวลาน้ำใส่นี่แหละนี่ ปล่อยน้ำ โอเคครับผมพี่น้องหลังจากเขาไต่มาระยะหนึ่งนะครับ ก็ได้พบปิ้งแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็สิไต่กลับนะครับแต่ว่าก็จะทายแน่บ่ทายแน่นะครับบานนี้ก็ในเวลาตะไลเขาแล้วนะครับพี่น้องบานนี้ นี่ครับผม จุดตะไลใต้เขียดเข้ากันอยู่บ่พี่น้องมาทาน เอาโอเคครับผมโมลายยายห่างจุดแบบสะบัดนะครับพี่น้องนี่ สะบัดนี่ ผมจะสะบัดสายนะครับเพราะว่าเป็นหูขวาเนาะ เอาโอเคครับตากล้อง มาทานพี่น้อง <laughs> นี่นะครับที่เด็ดเลาะเล่นกินครับผมพี่น้องสูตรปุ๊ดนะครับ เรียบร้อยครับผมไปพี่น้องไต่เขียดต่อ กบพี่น้องบาทนี่ มาตรฐานนี่ครับนี่ กบเลยครับนี่ เห็นไหมครับ
เห็นเลย
ได้กบพี่น้องพี่ว่าได้กบบาทนี่ นี่ครับ หลอดหญ้าครับกบนี่คุบง่าย มันตัวใหญ่มันโดดเขาตองกับหลอด นี่ครับนี่ครับตากล้องครับผม โอ้ ว่าคือแก่แท้ มีรถมาพาเลย ตาใหญ่แล้ว เอาตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ นี่ครับรุ่นนี้ลงรถนี่พี่น้องนี่ เมื่อกี้แม่ใครเลย หัวเห็นบ่ โอ้ยตัวหน่อยวะ นี่ครับ
<laughs>
มา
ครับ
ตากล่องผมลงแล้วพี่น้องเอาใช้ที่ไหน
ลูกกีดิน
โอ้ยกำกับปานกำโอ้เก็บพี่น้องพี่ มาทานครับ โหนไปโหนมาที่ตาย
อืม เสื้อผ้า ไปเว้ย งัด เป็นให้รอด เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้า เป็นให้รอด เป็นให้รอด วับ นี่เป็นให้รอด
โอ้พี่น้องเบิ่งมือครับพี่ <laughs> มันกำเขียนหรือกำหยังว่าทีมงานผมนี่โอ้พี่น้องเมื่อกี้ มาตาเนี่ย นี่ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณเอฟขอบคุณตากล้องนะครับนี่สปูนะครับนี่สปูเป็นไตเขียนน้ำกันนะครับเป็นตากล้องไงเนาะพี่น้องเขียนนี่ อ้าวโอเคนะครับ อ้าวโอเคครับผมพี่น้องมาหอดบ้านแล้วนะครับใส่เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับพี่น้องในการขับรถไปไต่นะครับ แต่ว่าสรุปได้ก็คือได้กบ3ตัวนะครับกบกับตัวใหญ่กบหน่อยนะครับกบแหลงพี่น้องนะครับตัวนี้จะเป็นเขียนหมูครับได้อึ่งหมักยางตัวนึงนี่เบิ่งนี่ ต่อไปนี่ ครับอึ่งหมักยางตัวนึง แต่เขียนหมูนี่บอกพี่น้อง <laughs> มาตรฐานนะครับปิ้งกินมาเวิร์ดนะครับพี่น้องนี่ก็จะได้ประมาณเกือบ2 โลนะครับนี่ นะครับเป็นเทคนิคของเลาะเล่นกินแหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาในการหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับพี่น้องเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับพี่น้อง ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับการหาอยู่หากินนะครับพี่น้อง ให้ FC ได้เบิ่งแล้วก็ พอได้ขึ้นฮอดบ้านนะครับผู้อยู่ทางไกลก็สู้ๆนะครับพี่เขียดได้พี่น้องนี่ เขียดของแท้นะครับนี่ไปไต่มานะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ รับฟันดีนะครับพี่น้องโชคมานสุขหูทุกคนนะครับผู้เฮ็ดงานเหตุการณ์ก็ได้ให้ลำๆรวยๆนะครับ อ่ะไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ มาตรฐานพี่เขียด